วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ประตูกัน กันกระแทกนะคะ เวลาเราเปิดประตูไปแล้วเผื่อไปเจอ เอ่อเสาหรือรถคันอื่นนะคะ เนี่ยมันจะทำให้ ไม่ไม่เกิด ความเสียหายนะคะ อ่ะเราไปได้ตัวนี้มาเพราะตัวนี้มันเก่านะคะนี่มันเก่ามันใช้นานแล้ว เราไปได้ตัวนี้มานะคะนี่ เดี๋ยวเรามาลองแกะออกกันนะคะ พอเราแกะออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นคราบที่มันฝังแน่นตั้งแต่เราติดนะคะ ก็ติดมา สามสี่ ปีแล้วนะคะ มันก็เป็นคราบนะคะ นี่เป็นคราบ เราจะมาลองใช้ตัวนี้นะคะนี่ อันนี้จะเป็น น้ำยาขจัดคราบ อันนี้ก็ใช้กับเครื่องยนต์ก็ได้นะคะ เวลาเป็นคราบแบบพวกคราบน้ำมันคราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่เราแต่ว่า เอามาใส่เป็น เป็นสเปรย์เป็นขวดสเปรย์นะคะ เพราะว่าแบ่งแบ่งมาจากขวดนั้นนะคะ เราเรามาลองดูนะคะว่าจะออกหรือเปล่า ฉีดไว้แล้ว เดี๋ยวลองทิ้งไว้สักครู่ก่อนนะคะ อันนี้พอฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราเราลอง ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะอ่ะเราลองมาเช็ดดูนะคะ คราบสี่ปีห้าปีมันจะหายไหม อ่ะลองดูนะคะ อันนี้ใช้ผ้าธรรมดานะคะ ไม่ได้ใช้ผ้าแบบ พิเศษอะไรนะคะ ผ้า ผ้า ผ้าคีริ้วเราธรรมดาเลยค่ะ จากเศษผ้าห่มที่เราใช้แล้ว โอ้ ออกนะคะนี่ นี่คราบมันก็ติดอยู่กับผ้านะคะนี่ ที่เราฉีดไปเมื่อกี้นะคะนี่นี่ เอ่อสรุปว่าออกนะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ โอ้ ออกแบบไม่เหลือคราบเลยนะคะนี่ ฉีดฉีดครั้งเดียวเช็ดครั้งเดียวนะคะนี่ แล้วเราลองมาติดดูนะคะ นี่นะคะ ติดใหม่นะคะอ่ะเราลองดูว่าเป็นยังไงจะสวยกว่าเดิมไหม นี่ค่ะ โอเคเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ น้ำยาขจัดคราบเครื่องยนต์ก็สามารถขจัดคราบได้ ไม่ทำลายสีด้วยนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้เช็ด สีก็คือเหมือนเดิมเลย นะคะแค่ทำลายคราบเฉยๆนะคะลองดูนะคะ